สวัสดีค่ะดิฉันชื่อตาแย้มอายุ66ปีอยู่กรุงเทพเมื่อต้นปีที่แล้วดิฉันได้ไปตรวจเลือดผลปรากฏว่าค่าไตอายู่ในระดับ3เพื่อนแนะนำว่าให้มาทานอูมิซองสีเขียวก็ได้ ติดต่อตัวแทนทานมาประมาณ3เดือนเช้าเย็นล้วก็ทดลองไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าการตรวจเลือดนั้นค่าไตาดีขึ้นต่อมาก็ป่วยเป็นโรคสโตมีอาการปากเรียวชาตามศรีรษะปวดแปบบ๊แบๆบก็เลยลองถามตัวแทนดูว่าต้องทานอะไรเพราะคอเลสเตอรอลขึ้นสูง ัวแทนบอกว่าให้กินฮาร์ดอาหารเสริมฮาร์ดเป็นเจลนะคะทานง่ายค่ะอร่อยพกพาก็สะดวกไม่ต้องชงไม่ต้องผสมอะไรเลยเด็ดตรงนี้หาเด็ดตรงนี้แล้วก็ดูดได้เลย รับประทานได้เลยค่ะมันจะซึมซับเข้าไปในตเตาะอาหารได้ดียิ่งยาเป็นเม็ดแล้วก็ทําให้การดูซึมของร่างกายดีขึ้นก็เลยได้ทดลองกินดูปรากฏว่าอาการปวด,ด,ดแสบปวดร้อนบนมเอณศกสีสันาชาแป๊บแปตามหัวก็ดีขึ้นและสุขภาพก็ดีขึ้น อาการชาตามหน้าตามหัวก็ลดลงการคับถ่ายก็ดีขึ้นก็เลยทานมาอย่างต่อเนื่องประมาณเข้าเรือนที่สผลปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลงก็เลยคิดว่าจะทานอย่างต่อเนื่องอีกเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทานยาเพราะเราทราบว่ายานั้นทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อไตก็ขอขอบคุณเอลฮาร์ดอันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณตัวแทนที่ช่วยดูแลสุขภาพหวังว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องไม่ได้กินยาลดคอเลสเตอรอลขอบคุณค่ะ Give it me like me to